สิบ นางเอกสาวในชุดนักเรียน ถึงจะแอ๊บแบ๊วแต่เอาอยู่ มองแล้วคิดว่าเป็นนักเรียนจริงๆ จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง นางเอกสาวเบลล่าราณี สอง นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สาม นางเอกสาวเก้าสุภัสสรา สี่ นางเอกสาวใหม่ดาวิกา ห้า นางเอกสาวน้ำฟ้าธัญพัฒน์ หก นางเอกสาวแต้วณฐพร เจ็ด นางเอกสาวแพตตี้อังสุมาลิน แปด นางเอกสาวเจนี่อันภาส ณ ป้อมเพชร เก้า นางเอกสาวขวัญอุสามณี ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพร ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ